เปิดสาเหตุเข้มและมุกดา พระนางคู่จิ้นยังไร้ละครคู่ทั้งที่แฟนคลับแน่น เรียกได้ว่าออกงานคู่มาเรื่อยๆ สำหรับพระเอกหนุ่มหัสวี และนางเอกสาวคู่ขวัญ มุกดานรินทร์รัก ที่เคยคว้ารางวัลมาแล้ว ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ที่แฟนๆต่างให้กำลังใจกันเพียบ ไม่ว่าจะไปงานไหนหรือทำอะไร และพักใหญ่ที่ผ่านมา ทั้งคู่มักจะมีงานอีเวนต์คู่มากกว่างานแสดงที่แฟนๆต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ทำไมยังไม่สามารถ firm งานแสดงคู่ได้ ทั้งที่แฟนคลับของคู่นี้ต่างก็เหนียวแน่น เข้มและมุกดาก็ได้ให้คำตอบว่าช่วงนี้มีงานคู่เข้ามาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าแทบจะทุกเดือนจริงๆ หลังจากกลางปีหลังก็มีงานคู่เข้ามา เดือนหน้ากรกฎาคมก็มี การเตรียมตัวตอนนี้ก็ต้องซ้อมขึ้นเวทีบ่อย เพราะถือว่าเป็นการเตรียมซ้อมรับงานแฟนมีตกับแฟนๆ รายละเอียด detail นั้นต้องรอคุยหลังเข้มปิดกล้องละคร ถ้าปีนี้จัดได้ก็อยากมีของขวัญให้แฟนๆ ที่คอยให้กำลังใจกันมาตลอด ด้านงานละครคู่เข้มมุกดา ที่แฟนๆรอจิกหมอน รอบให้กำลังใจกันนั้น ถ้าจังหวะเวลาได้ น่าจะได้ร่วมงานกัน เพราะตอนนี้ทั้งเข้มและมุกดา ต่างคนก็ต่างมีงานของตัวเอง อย่างเข้มมีงานถ่ายละครอยู่ด้วย แต่ถ้าเวลาจังหวะมันได้ ก็อยากร่วมงานกันอยู่แล้ว จึงเป็นเหตุผลที่ยังไม่ได้คิว ที่ทั้งคู่มาร่วมงานแสดงกัน ก็ไปชมไปเจอกันตามอีเวนต์ไปก่อน